นางสีดา มีผิวสีนวลจันทร์ รูปโฉมงดงามตั้งแต่ประสูติ เป็นอวตารของพระนางลักษมี ชายาของพระนารายณ์ นางสีดาเป็นพระธิดาของทศกัณฐ์และนางมณโฑ เมื่อประสูตินางร้องว่าผลาญลาบ ที่แปลว่าฆ่ายักษ์ให้หมดสิ้นสามครั้ง เสียงของนางสีดาดังจนได้ยินถึงสามภพ เว้นแต่ทศกัณฐ์กับนางมณโฑที่ไม่ได้ยิน พิเภกทำนายว่านางสีดาจะนำภัยพิบัติมาสู่วงยักษ์ ทศกัณฐ์จึงสั่งให้ใส่นางสีดาในผอบแล้วนำไปลอย เพราะทำใจประหารพระธิดาไม่ได้ ผอบนางสีดาลอยน้ำไปถึงอาสมของฤาษีชนก พอฤาษีชนกเห็นก็เอ็นดูนาง แต่เพราะครองเพศฤาษีจึงไม่สะดวกที่จะเลี้ยง จึงนำผอบไปฝังดิน พร้อมกับขอให้พระแม่ธรณีช่วยปกปักรักษานาง สิบหก ปีต่อมา ฤาษีชนกจะนิวัตนคร เพื่อครองกรุงมิถิลาตามเดิม จึงได้พานางสีดาที่บัดนี้เป็นสาวสะพรั่งกลับเมือง ไม่นานจากนั้นก็ได้จัดพิธีเลือกคู่ให้นาง โดยผู้ใดยกธนูโมลีซึ่งเป็นของวิเศษของเมืองได้ ผู้นั้นจะได้อภิเษกกับนางสีดา พระรามได้ไปร่วมงานครั้งนี้ด้วย พระรามและนางสีดาตกหลุมรักกันตั้งแต่ครั้งแรกที่สบตา ซึ่งพระรามก็ยกธนูได้สำเร็จ ทั้งสองจึงได้อภิเษกกัน หลังกลับกรุงอโยธยาไม่นาน ทั้งสองก็ต้องออกบวชและเดินป่า ขณะที่อยู่ในป่านี้เองที่ทศกัณฐ์ได้ใช้เล่ห์กลลักพานางสีดาไปกรุงลงกา หลังสิ้นสงครามนางสีดาก็ประสูติพระโอรส นามว่า พระมงกุฎ ให้กับพระราม